ผมปอน CS นะครับ เราก็จะมาต่อในส่วนของแอปเดิมนะครับ ในตรงนี้เราจะเรียกใช้ EditText แล้วนะครับ ก็คือจะมีช่องให้ผู้ใช้กรอกชื่อหรือ password หรืออะไรก็ได้ครับ และกด next ไป ตรงนี้ผมก็จะมีช่องที่รับข้อความที่ผู้ใช้กรอกมาแสดงอีกหน้าหนึ่งนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ส่วนขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องมา โอเค ดึงออกมาก่อน ก็ต้องมาสร้าง EditText ให้ผู้ใช้กรอกก่อนนะครับ EditText ตรงนี้ปุ๊บ จัดให้สวยงามซะ โอเค กว้างเอาสัก 50 พอไหมโอ้พอละสวยแล้วครับ โอเคอันนี้ผมดึงขึ้นมาหน่อยนึงโอ๊ยโอ๊ยดึงขึ้นมาหน่อยนึง โอเคครับ ให้มันแตกต่างจากอันอื่นให้เห็นได้ชัดก็คือใส่ background ครับ ใส่ background ตรงนี้ครับ ใส่ background เอาสีฟ้าแล้วกัน นี่นะครับ แล้วก็ให้ตัวหนังสือ ที่เราใส่ไปเนี่ย ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ให้เป็นสีน้ำเงิน นะครับ ลองดูเป็นสีสวยไหม สีน้ำเงินเห็นไหมครับ โอเค เราไม่ต้องการใส่ เราจะยังไม่ใส่นะครับ เราให้ผู้ใช้ใส่เองนะครับ กำหนด text size สัก 20 dp แล้วกัน ลองดูครับว่า text โอเคไหมโอเคครับผม ก็ลบไปนะครับ เปลี่ยน ID นะครับ เปลี่ยน ID เหมือนเดิมครับผม et input นะครับ et input yes ครับผม et input โอเคปุ๊บเหมือนเดิมครับ ก็มาประกาศตัวแปร private นะครับ EditText นะครับ ชื่อว่า et input นะครับ et input เรียบร้อยครับ แล้วก็ et input เท่ากับ EditText นะครับ find by id เหมือนเดิมครับกำหนด path ครับกำหนดเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ et input ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะต่อจากตรงนี้ครับ ก็คือเอาชื่อ object next เนี่ยครับมาเลยนะครับ แล้วก็ dot ใช้ method ที่ชื่อว่า put extra นะครับกำหนด key ไปครับกำหนด key ให้มันนะครับกำหนด key ก็เหมือนว่าคล้ายๆว่า เขาเรียกยังไงดีอะเป็น เหมือนหางมันอะเหมือนการแปะข้อมูลไปด้วยว่า เราจะส่งคำว่า cs เนี่ย ให้แปะ header ไปว่า 1 อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ผมก็ใส่ว่า key แล้วก็เอาค่าจาก et input เนี่ยมาก็คือ get to string แค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ฝั่งส่งได้แล้วนะครับ แล้วก็ไปฝั่งรับนะครับ ฝั่งรับเราก็ จะ มีอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้รับก็คือ จะเป็น text view หรือจะเป็น EditText ก็ได้นะครับ ผมขอเป็น EditText ก็ได้ จะ ให้มันเต็มนะครับ สัก50เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ background นะครับ โอเค background สีชมพูโอ้มันกลืนกันไปนะ เขียวอ่อนก็ได้ นะครับ ตัวหนังสือ ก็ จะเซตให้เป็นสี แดงนะครับ โอ เค ตรงนี้เนี่ยผมมากำหนด gravity เนี่ยให้ตัวหนังสือเนี่ยอยู่ตรงกลาง นะครับ อยู่ตรงกลางซะ อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลาง โอเค แล้วก็ไปกำหนด id นะครับ et output ก็ได้ครับ output อะไรก็ได้ครับ ถ้าเราจำง่ายๆนะครับ et output ปุ๊บ เดิมครับ private นะครับ EditText นะครับ et output output นะครับ และ มาชี้ผ่านให้มันซะ นะครับ et output เท่ากับ EditText file mydr id e มีเรามีอะไรบ้าง et output ตรงนี้ไงครับ เรียบร้อย แล้วก็จะกำหนด ให้ et output เนี่ยนะครับ dot set text นะครับ <coughs> set text คือการ ตั้งข้อความ ให้มันโชว์ความนี้อย่างนี้นะครับ ผมก็จะสร้าง ตัวแปรหนึ่งตัวที่เป็น type string นะครับ ก็ x ก็ได้ครับ เท่ากับ เมื่อกี้เราส่งมาตรงนี้ถูกไหมครับ เราส่งมา header ชื่อว่า key นะครับ header ชื่อว่า key แล้วก็จะใช้ method นี้เลยครับ get intent dot อะไรนะ get extra extra นะครับ get string extra นะครับ นี่ครับ get string extra นะครับ get string extra โอเค ชื่อว่า key ตรงนี้นะครับ แล้วก็กำหนด set text เป็น x จบแล้วครับ key ตรงนี้นะครับ key ตรงนี้นะครับ ตรงกันนะครับ key แต่ค่าจะเอาค่านี้มาใส่แทนนะครับ ค่าที่เรากรอกไปนะครับ โอเคครับ ลองรันดู ที่นี่โมชั่น เห็นไหม ให้เราใส่ละ ตรงนี้ ผมจะใส่ว่า computer S C I E N C E ถูกไหม computer science ผมพิมพ์ผิดก็ไม่รู้นะ <laughs> 55 นะครับ พอผมกด next ไปปั๊บ เห็นไหม ตอนนี้ก็จะขึ้นละ computer science 55 ครับ กด back เหมือนเดิม ใส่มาอีก ปอน T H I T A Y next ไป นี่ไงครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ อะไรก็ได้ครับ นี่พิมพ์มาเลยปุ๊บมาละนะครับ โอเคครับ พบกันในส่วนของ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Radio Button กับ Checkbox ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ